สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการ NBT รวมใจสู้ภัยโควิด -19 นะครับวันนี้ช่วงสายๆของพฤหัสบดีที่ 1 เมษายน 2564 อยู่กับผมประเทศธาระและพี่ถนอมอ่อนเกตพลครับ
ครับวันนี้ก็เป็นวันที่1เมษายนวันข้าราชการพลเรือน
ครับ
วันของคุณประเทศใช่ไหม
วันของข้าราชการทุกคน จะดีกว่าครับพี่ถนอมแต่ก็เป็นวันที่เตือนตนของคนที่มาเป็นข้าราชการ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นข้าราชการตอนนี้เนี่ยเป็นที่หมายปองของคนที่อยากจะมีงานทำทุกคนเนื่องจากว่าเป็นอาชีพที่ดูแล้วมั่นคง แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าการเป็นข้าราชการจริงๆเนี่ยนะครับเนี่ยครับคุณอภิชาติดำดีพี่ถนอม
ครับ
เขา เหมือนกับแต่งเป็นกลอนไว้เนี่ยครับไว้ชัดเจนมากเลยนะครับ
นะ ครับ
ทำงานเพื่อชาวสยามทุกคามเขต ต่างพระเนตรแทนพระกันนั้นสูงค่าสุจริตใส่ใจรับใช้ประชาสมภาคภูมิกับคำว่าข้าราชการครับ
ทำงานเพื่อชาวสยามทุกคำเขตตั้งพระเนตรแทนพระกันนั้นสูงขา สุจริตใส่ใจรับชายชาวประชาสมภาคภูมิกับคำว่าข้าราชการ <laughs> ร้องเป็นเพลงหนังตะลุงอ่ะ
ครับเพราะมากเพราะมาก
แต่ว่ากลอนนี้เนี่ย <coughs> กลอนนี้ไปร้องเป็นเพลงหนังตะลุงไม่ได้
ทำไมครับ
เพราะมันจะเป็นเสียงต่ำท้ายเสียงมันจะเป็นลงเสียงด้วยเสียงต่ำสังเกตดูนะคุณลองอ่านอีกทีนะ
อ๋อ ครับ นะฮะ
คุณอ่านนี้
ทำงานเพื่อชาวสยามทุกคามเขตเนี่ยเสียงมันแบบโทนเสียงต่ำๆเนาะต่างพระเนตรแทนพระกันนั้นสูงค่า
ครับ นี่ไงพอค่าปั๊บมันเป็นเสียงหางลงต่ำ
นี่ไม่ได้ สูงค่า อย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ทางถ้าหนังตะลุงมันต้องขึ้นสูงเลย
อ๋อ
มันนะถ้าขึ้นสูงแต่พอลงต่ำปั๊บมันไป
ครับ
ต่อได้ยาก
ครับ นี่ฮะ ก็เป็นวันที่ให้เราได้ ระลึกถึงว่าข้าราชการเนี่ยจริงๆแล้วดูสีเสื้อชุดสีกากีที่เราใส่ไปเป็นสีของดินนะ
สีแผ่นดิน
สีของดิน
สีดินสีแผ่นดิน
ใช่ ครับ
ข้าราชการพลเรือนมีข้าราชการพลเรือน
ครับ
ข้าราชการตำรวจ
ครับ
ข้าราชการทหารเขาแยกกันไปใช่ไหม
แยกกันไปครับแยกกันไป
ข้าราชการครู
ใช่ ครับ
แยกกันเป็นหลายประเภทแต่ขอให้ท่านจงภาคภูมิใจเถิด ผมไม่ได้เป็นข้าราชการ เมื่อท่านเป็นข้าราชการท่านก็คงต้องภาคภูมิใจว่าท่านมาเป็นข้าราชการเพื่ออะไร
ครับ
นะครับถ้าท่านมาทำงานราชการก็เพื่อบริการประชาชนข้าราชการ
ชื่อบอกชัดเจนอยู่แล้ว
เป็นข้าในพระราชาทำงานต่างพระเนตรต่างพระกันตามที่บทกลอนของอาจารย์อภิชาติดำดีบอกไว้ทำงานเพื่อชาวสยามทุกคำเขตต่างพระเนตรแทนพระกันนั้นสูงค่าสุจริตใส่ใจรับใช้ประชาสมภาคภูมิกับคำว่าข้าราชการ
ครับ
ท่านอาจจะไม่ร่ำรวยหรอกเป็นข้าราชการนะ
ใช่ครับ
แต่ท่านไม่จน ไม่รวยแต่ไม่จน
ครับ
อยู่ดีมีคนยกย่องนับถือ
พออยู่พอกินใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม ยกย่องนับถือแล้วก็พ่อแม่ลูกหลานก็ได้
สิทธิสวัสดิการใช่ครับ
สวัสดิการไปตลอดไหม
ตลอดครับพี่ถนอม
ไปตลอดหลังเกษียณแล้วก็ยังได้
ครับใช่
นี่คือสิ่งที่ท่านได้รับขอให้มีความภาคภูมิใจนะครับ
แล้วก็ต้อง
อยู่ที่การปฏิบัติของตัวของท่านเองล่ะครับ
ครับรับใช้ประชาชนเพราะว่าเรารับเงินเดือนจากเงินภาษีของประชาชนเพราะฉะนั้นก็ทำงานเพื่อประชาชนให้บริการประชาชนอย่างเต็มที่เต็มความสามารถ
ครับ ครับ
ตามหน้าที่ที่เราได้รับมอบหมายมานะครับ
ครับ